สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ยจำปาดงนะคะ วันนี้เจ้ยจะพา เอฟ ซี มาชมวิวสวยๆนะคะ นี่นะคะวิวสวยๆ ตรงโน้นนะคะพรุ่งนี้นะคะ เราจะมาขุดมันตรงโน้นนะคะ เห็นไหม เขากำลังตัดลำมันอยู่ เก็บลำมันเก็บท่อนมันอยู่นะคะ ตรงนี้นะคะพรุ่งนี้เราจะมา ขุดมันต่อนะคะ วันนี้พักเจ้ยก็เลยพา เอฟ ซี มาชมนะคะ วิวทิวทัศน์สวยงามมากเลยนะคะ มองไปก็จะเห็นเขาเหล็กไฟนะคะ ที่บ้านกกอกนะคะ เห็นไหม เขาเหล็กไฟบ้านกกอกนะคะ สวยงามมากเลย นี่นะคะ ผู้คนกำลังเก็บท่อนมันอยู่นะคะ พรุ่งนี้เราจะมา ขุดมันสวนนี้ต่อนะคะ วันนี้พักนะคะ เจ้ยก็เลยพา เอฟ ซี มาชม วิวนะคะ สวยๆนะคะ ที่ภูเขาหลวง สวยมากเลยนะคะ มองลงไป อันนี้จะเป็นสวนยางพารานะคะ สวนยางพาราอยู่ตามป่าตามเขานะคะ มองลงไปก็จะไปเห็นชาวบ้านเนาะกำลัง เก็บท่อนมันขุดมันอยู่ พรุ่งนี้เจ้ยก็มาเหมือนเดิมนะคะ มาขุดมัน ไร่นี้นะคะ เอาแรงกันเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ วิวทิวทัศน์สวยงามมากเลยนะคะ นี่จะเป็นเขาเหล็กไฟนะคะ มองไป เขากระโล้นอยู่ตรงกลางนะคะ ที่เป็นโนนๆเนาะ ก็จะเป็นเขาเหล็กไฟนะคะ ไปเจ้ยพา เอฟ ซี มาชม วิว ทางขึ้นเขาภูเขาหลวง ทางขึ้นภูเขาหลวง ตะกี้นี้ก็พากันไปเขามาแล้ว นี่นะคะ ทางไปเขา เป็นสองทางเนาะ อันนี้จะเป็นทางรถ ขึ้นไป อันนี้จะเป็นทางเดินนะ นี่ก็จะพา เอฟ ซี ไปชม เนาะ ถนนหนทางเนาะ นี่แหละ การที่เรามา เดินทางไป โอ้ โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ เอฟ ซี เอ้ย ถือกล้องด้วยมันจะหกล้ม <laughs> นี่ทาง โอ้ ลำบากแบบนี้ก็จะเอาไปอยู่เนาะ นี่นะคะ โอ้ไม่ไหวไม่ไหว เดี๋ยวมันจะพาหกล้ม อืมเราจะพาหกล้มนะคะ ต้นพริกต้นอะไรก็ปลูกไว้บักพริกบักเขือ ใหญ่แล้วเดี๋ยวเรามา เก็บหมากแป๊บกัน อยากได้หมากแป๊บที่มันเป็นเม็ดเม็ด จะเอาไปกินแบบ เอาไปกินแบบ นึ่งสุก นี่นะคะเป็นเม็ดแบบนี้แหละ จะเอาไปกินที่มันแก่ๆออกดอกออกดอกละ อืมนะคะ เอาที่มันแก่ๆจะได้แซ่บแซ่บ แก่ๆแล้วแก่ๆแล้ว นี่นะคะ ออกเยอะเลยเนี่ย เอาเม็ดที่มันสุกๆ โอ้ เยอะมากเลยนะคะ เอฟ ซี ยิ่งรดน้ำยิ่งออก อืม ถั่วแปบบ้านเรากินกับตำตะไคร้ ลุดลุดลุดลงไป เกิดประจำเด็ดนี่ก็เป็นดอกดอกออกอยู่นะคะ เอาไปซุปใส่ปลาทู อ่อนๆนี่เราจะไปซุปใส่ปลาทู แก่ๆแล้วก็จะกินเม็ด ออกดอกประจำ มาเก็บถั่วแปบนะคะวันนี้ จะเอาไปกิน นี่แหละอาหารอีสานบ้านเรา อะไรก็เป็นตากินไปหมด บางทีก็มีหนอนมีอะไรมากิน ดอกมันก็จะออกประจำ ถึงฝนบ่ตกก็ยังมีดอก นะคะออกดอกอยู่ ออกดอกไปเรื่อยๆ โอ้ไปในป่าในเขา นี่นะคะ ตามดินก็มีเยอะ เรามองไม่เห็นนะ อืม กำลังออกดอกออกดอก เป็นสีม่วงม่วงนี่จะเป็นดอก เอาไปแกะกินตรงที่ มันเป็นเม็ดแล้ว เม็ดแล้วนะ โอ้ในป่ายิ่งเยอะ กินเมล็ดแก่ๆมัน ถั่วแปบบ้านเรานะคะปลูกก็ง่ายอยู่ แต่มันขึ้นสูงก็เอายาก มันขึ้นไปตรงต้นไม้นู่น ต้นไม้ต้นไม้ก็ขึ้นไป จะออกไปเรื่อยๆ ต้นเล็กๆก็ออกไปเยอะ เป็นพุ่มเป็นพวง อืม จะออกเป็นพวงแบบนี้ แก่ก็เยอะแต่ชอบกินแก่ๆจะได้กินเมล็ดมัน นี่นะคะ บางทีก็มีหนอนมีอะไร เจาะกิน เห็นไหมคะ เอฟ ซี ขึ้น ขึ้นต้นนี้แก่หมดแล้วนี่นะคะ มันสูงเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ